สำหรับ อี พี นี้นะครับจะมาแนะนำเคล็ดลับการจัดห้องพระอย่างไรให้ถูกต้องให้เฮงให้ปังและให้รวยด้วยนั่นเองติดตามให้ดีนะครับอย่าพลาดนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การจัดห้องพระอย่างถูกต้องนะครับผมแล้วก็ให้เฮงเฮงปังๆด้วยนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครนะครับมีพื้นที่พอที่จะจัดห้องพระได้นะครับผมเราก็จะมาจัดกันแบบนี้นะครับผมนี่ก็คือโต๊ะหมู่นะครับก็จะมีหมู่เจ็ดหมู่เก้าจะหมู่เท่าไหร่นะครับไม่สำคัญครับสำคัญก็คือว่าโต๊ะหมู่เหล่านี้จะต้องไม่โยกเยกไม่สั่นคลอนนะครับผมนั่นหมายถึง เราจะได้อยู่แล้วมั่นคงในบ้านเรือนนั่นเองนะครับผมเวลาที่เราจะตั้งโต๊ะหมู่นะครับทุกคนถ้าจำหลักง่ายๆเลยก็คือหันออกไปหน้าบ้านนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนถือเรื่องทิศนะครับผมเราก็เอาทิศตะวันออกก็ได้ทิศเหนือก็ได้ทิศใต้ก็ได้นะครับถ้าเป็นพี่ริวส่วนใหญ่จะเน้นทิศเหนือกับทิศใต้หมายถึงทิศเจ้าสัวหรือทิศแห่งการเงินนั่นเองนะครับผมเเวลาที่ตั้งนะครับผมสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะฮะในการตั้งโต๊ะหมู่นะครับเรามาดูองค์ประกอบเหล่านี้นะครับนะฮะองค์ประกอบตรงนี้ก็คือเราจะเห็นมีโต๊ะหมู่ที่สูงที่สุดรองลงมาแล้วก็ต่ำลงมานะครับเพราะนั้นวิธีการตั้งนะครับผมอันดับแรกก็คือ สิ่งใดก็ตามที่มีพระพักตร์เป็นลักษณะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจะอยู่ด้านบนเสมออยู่สูงที่สุดเสมอนะครับถ้าเรามีรูปปั้นพระพุทธเยอะเราก็เรียงลงมาก่อนนะครับรองลงมาเป็นอริยสงฆ์นะครับผมโดยเฉพาะองค์พระพุทธนะครับจะต้องตั้งให้มั่นคงองค์ตรงกลางจะต้องมีหนึ่งองค์ที่สูงเสมอนะครับผมนั่นหมายถึงบารมีของเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะให้เป็นมงคลนะครับนำกระดาษสักหนึ่งแผ่นเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบ้านหรือคนในครอบครัวเนี่ยบรรจุไว้ใต้ฐานพระนะครับให้บารมีพระคอยคุ้มครองนั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วนะครับรองลงมาก็เป็นอริยสงฆ์นะครับ ถ้าใครมีรูปปั้นองค์หลวงปู่ทวดกับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับก็ให้วางขนาบซ้ายขวาแบบนี้นะครับด้านซ้ายหรือด้านขวาอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับทำไมถึงต้องเป็นสองพระองค์นี้เพราะในยุคนี้ถือว่าเป็นโพธิสัตว์สองพระองค์ที่ช่วยเหลือผู้คนอยู่ในขณะนี้นะครับองค์หนึ่งก็คือให้ในเรื่องของความปลอดภัยคุ้มครองบ้านเรือนให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอีกองค์หนึ่งก็คือประทานพรให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับส่วนถ้าใครมีเทพเจ้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพจีนเทพไทยนะฮะถ้าเป็นเทพเจ้าจีนหรือ เทพเจ้าอะไรก็ตามนะครับก็จะอยู่ถัดมานะครับอยู่ด้านข้างแบบนี้นะฮะหรือแม้กระทั่งรูปปั้นองค์พระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับหลังจากนั้นรองลงมาก็จะเป็นกระถางธูปนะครับผมกระถางธูปจะตั้งตรงนี้ก็ได้ตั้งตรงนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับโต๊ะหมู่ของคุณนั้นมีพื้นที่พอแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีเชิงเทียนมีแจกันดอกไม้นั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ริวพูดมาตรงนี้คุณผู้ชมรู้ไหมครับจริงๆแล้วโต๊ะพระเนี่ยอยู่บนใบหน้าของคุณนะครับ ทำไมริวถึงพูดแบบนี้เรามาดูด้วยกันนะครับก่อนจะไหว้พระผมถามคุณผู้ชมก่อนนะครับคนโบราณเขาบอกว่าต้องทำอะไรก่อนครับใช่ไม่ใช่ต้องจุดเทียนก่อนนะครับเชิงเทียนสองอันนี้แทนสัญลักษณ์ของดวงตาผู้ใดดวงตาไม่เห็นธรรมต่อให้ไหว้พระเป็นร้อยครั้งทุกเหล่านั้นก็ไม่มีวันหมดไปจากชีวิตของเขาเพราะเขาไม่เคยเอาธรรมะเข้ามาใส่ใจเลยนั่นเองนะครับเพราะนั้นก่อนจะไหว้พระทุกครั้งพระพุทธองค์ก็เลยอยากให้เราเนี่ยดวงตาเห็นธรรมคือเปิดธรรมะขึ้นมาในใจก่อนนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็พร่ำบอกสวดมนต์นะครับกระถางธูปจึงคือปากนั่นเองนะครับในภาษาจีนสี่เหลี่ยมนะครับเรียกว่าโขนะฮะเพราะฉะนั้นปากที่เราปักธูปลงไปก็คือเหมือนธูปก็เหมือนเสียงที่เราพร่ำบ่นควันธูปที่ลอยออกไปก็คือสื่อถึงพระนั่นเองนะครับผมต่อมาแจกันก็คือใบหูครับดอกไม้ที่เราใส่มีทั้งหุบและบานถูกไหมครับก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยได้ยินได้ฟังเรื่องที่ดีเราก็หน้าบานเรื่องที่ไม่ดีเราก็หน้าหุบเปรียบเสมือนดอกไม้นั่นเองส่วนพระที่ตั้งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเปรียบเสมือนดวงจิตนะครับเพราะว่าพระแต่ละองค์ตอนนี้ก็ไม่มีสังขารแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเปรียบเสมือนดวงจิตที่อยู่ในร่างกายของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากราบไหว้พระ ก็คือการที่เรากราบไหว้ตัวเรานั่นเองครับสองนิ้วนี้ชี้เข้าหาเราถ้าเราเข้าใจดวงตาเราเห็นธรรมกราบลงไปก็บาน กราบแบบนี้ก็บาน นะครับผมเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ถึงให้เน้นในเรื่องนี้นั่นเองครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาไหว้พระจิตใจจะต้องนิ่งแล้วก็สงบครับนี่คือหลักการของการจัดโต๊ะพระนะครับผมต่อมาครับข้อควรระวัง ข้อควรระวังนะฮะในการมีห้องพระอันดับแรกเลยนะครับอย่างที่ริวได้บอกไปแล้วเรื่องแรกคือพระห้ามสั่นคลอนสองคือไม่ควรมีพระแตกหรือหักนะครับอยู่ในหิ้งพระโดยเฉพาะพระที่เป็นพระพุทธรูปต่างๆนะครับเพราะว่าถ้าแตกตรงไหนหักตรงไหนนะครับก็จะบอกถึงอาการป่วยของคนในบ้านอาจจะมีผู้ใหญ่ในบ้านที่จะเจ็บแขนเจ็บขานะครับผมหรือถ้ามีพระร้าวก็คือไม่ดีนั่นเองนะครับส่วนข้อต่อมาครับพระไม่ควรอยู่ในกรอบนะครับถ้าเกิดพระที่ไม่ได้มีการดูแลยากจนเกินไปจริงๆนะฮะไม่ควรปิดอยู่ในกรอบนะครับเขาเรียกว่าทำอะไรไม่ก้าวไกลไม่ก้าวหน้าไม่ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ไม่เจริญฮะทุกอย่างมันจะถูกเก็บอยู่ในกรอบนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับผมนะฮะ ส่วนพระเครื่องเล็กๆนะครับให้เก็บใส่กระปุกนะครับหรือว่าใส่ตลับก็ได้นะครับวางไว้ใต้ฐานไม่ควรวางเกลื่อนกลาดหิ้งพระจะต้องสะอาดนะครับผมไม่สกปรกนะครับเปรียบเสมือนเมื่อกี้ริวบอกแล้วคือใบหน้าของเราถ้าหิ้งพระสกปรกก็คือใบหน้าหมองใบหน้าของคนที่ไม่มีราศีนั่นเองนะครับผมแล้วไปทำอะไรมันก็จะไม่ดีนะครับต่อมาครับผมสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือของไหว้พระเราสามารถถวายได้ทุกเมื่อนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยหรือขนมต่างๆเพราะว่านี่คือพระพุทธรูปนะครับไม่ใช่พระสงฆ์ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องถวายตอน สิบเอ็ดโมงนะครับผมถวายเพลหลังจาก สิบเอ็ดโมงถวายน้ำปานะแต่ถ้าเกิดเป็น พระพุทธรูปแบบนี้เรามีเรื่องดีๆเราโชคดีอะไรมาเราสามารถ ถวายได้เสมอนั่นเองนะครับผมนะฮะและข้อควรระวังคือของที่นำมาถวายวัด ที่นำมาถวายพระควรเป็นของที่เราจะต้องชอบทานด้วยพอถวายเสร็จแล้วเราก็ต้องนำมาให้คนในบ้านทานอย่าปล่อยจนเน่าถ้าปล่อยจนเน่าทิ้งบนหิ้งแบบนี้นะครับความหมายจะไม่ดีหมายความว่าอะไรเรามีโชคมาแต่กลายเป็นเน่าเฟะ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณมีเงินมามันจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้คุณต้องเสียเงินออกไปนะครับผมต่อมานะครับออของถวายต่างๆเนี่ยนะครับผมเราก็จะต้องดูแลให้ดีโดยเฉพาะดอกไม้เมื่อเหี่ยวเมื่อไหร่เราก็ต้องทิ้งนะครับดอกไม้เมื่อกี้ริวบอกแล้วเปรียบเสมือนใบหูที่จะคอยฟังข่าวดีฟังเรื่องดีๆเพราะฉะนั้นการที่เราปล่อยดอกไม้หิ้งเน่าจนคาคาหิ้งเราก็จะได้ยินแต่เรื่องที่ไม่ดีด้วยนั่นเองนะครับผมกำลังมีความสุขอยู่เลยกำลังอารมณ์ดีอยู่เลยอยู่ดีก็ มีเรื่องเดือดร้อนเข้ามานั่นเองนะครับนี่คือข้อควรระวังนะครับและที่สำคัญคือจะต้องไม่มืดห้องพระจะต้องสว่างนะครับต้องมีแสงจากหน้าต่างหรือมีแสงจากเชิงเทียนเชิง เทียนไฟฟ้าก็ได้นะครับผมส่วนการไหว้พระจะจุดธูปได้ไหมหรือไม่จุดธูปได้ไหมเอาเป็นว่าอยู่ที่สะดวกถ้าใครที่ไม่สะดวกจุดธูปนะครับทุกครั้งที่ไหว้พระก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจไหว้ให้ดีๆสามารถใช้ธูปไฟฟ้าได้นะครับส่วนใครที่ สะดวกในการจุดธูปนะครับเราก็จุดธูปสามดอกพอถ้าเกิดมีพระอยู่บนหิ้งเต็มขนาดนี้นะครับเราก็ไม่ต้องถวายแก้วน้ำเยอะเอาแค่สามแก้วก็พอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับวางถวายได้เลยนั่นเองครับ สำหรับบ้านใครนะครับถ้าเกิดในห้องพระมีมีดตัด ลูกนิมิตนะครับหรือว่ามีมีดที่มีปลายแหลมนะครับ สิ่งที่ควรระวังที่สุดที่พี่ริวเจอก็คือหลายบ้านที่ได้มานะครับบางบ้านเนี่ยตั้งปลายมีดเนี่ยทิ่มเข้าไปที่รูปภาพของคนในบ้านอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับหรือตั้งปลายมีดทิ่มเข้าไปหน้าพระแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้จะหมายความว่ามีคนเอาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้อาจจะมีคนในบ้านจะต้องผ่าตัดนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุกับเขานั่นเองนะครับเพราะนั้นการวางมีดหมอที่ดีนะครับหรือว่ามีดตัด ที่เป็นมงคลนะครับอันดับที่หนึ่งคือถ้าห้องพระมีบริเวณพอก็ไม่ต้องไว้บนหิ้งพระก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับเราก็ต้องตั้งไว้อย่างนี้นะครับส่วนปลายคมด้านนี้นะครับเราต้องดูว่าปลายที่ชี้ไปนั้นมีรูปภาพหรือมีพระหรือมีตัวเราที่เป็นรูปเราอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีตั้งแบบนี้ได้ครับอย่าหันเข้าไปทิ่มทางพระนะครับอันนี้ถือว่าไม่ดีนั่นเองนะครับเอาละฮะต่อมาครับถ้าเกิดใครที่มี พื้นที่มากพอที่จะวางหิ้งแล้วก็แยกได้นะครับให้ทำดังนี้นะครับตรงกลางจำไว้นะครับตรงกลางเสมอจะต้องเป็นพระพุทธนะครับ นะฮะพระพุทธสูงที่สุดลงรองลงมาเป็นอริยสงฆ์นะครับนี่คือหิ้งพระพุทธนะครับส่วนด้านนี้ด้านซ้ายนะครับให้เป็นหิ้งเทพนะครับเอาเทพทุกเทพรวมกันเลยนะครับผมทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจะวางอะไรก่อนหรือหลังนะครับก็ให้ดูว่าอายุเทพองค์นั้นน่ะ ใครเกิดก่อนกันนะครับผมต่อมาส่วนด้านขวามือนี้นะครับให้เป็นหิ้งพระมหากษัตริย์นั่นเองนะครับในห้องพระไม่ควรมีรูปเรานะครับที่ ถ่ายคู่กับพระสงฆ์หรือว่าเป็นรูปเราเนี่ยไปตั้งอยู่บนหิ้งพระหรือสูงกว่าพระพุทธเจ้านะครับบ้านนั้นก็จะร้อนเป็นไฟตัวเราเองทำอะไรก็จะไม่ซักเซสจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะครับเพราะว่าอยู่ตำแหน่งที่สูงกว่าพระนั่นเองนะครับส่วนห้องพระบ้านใครที่มีรูปบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วนะครับแล้วจะตั้งไว้ในห้องพระนะครับจำง่ายๆนะครับ จะต้องขอบโต๊ะจะต้องไม่สูงกว่าขอบโต๊ะหมู่บูชานะครับรูปจะใหญ่เล็กไม่สำคัญครับแต่โต๊ะที่ตั้งจะต้องไม่สูงกว่าโต๊ะหมู่นั่นเองนะครับใครที่ตั้งสูงกว่านะครับผมหมายถึงบรรพบุรุษร้อนเป็นไฟนั่นหมายความว่าลูกหลานทำอะไรก็ไม่เจริญบ้านหลังนี้อยู่ดีๆก็จะมีคนจะเอาเรื่องเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้มีปัญหารบกวนใจตลอดเวลาคนในบ้านจะทะเลาะกันไม่รักกันนั่นเองนะครับ ห้องพระสำหรับคนที่อยู่คอนโดนะครับผมหลักการเหมือนกันเลยครับเวลาตั้งพระพระพุทธจะต้องอยู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดนะครับผมลองลงมานะครับก็คือเป็นอริยสงฆ์หรือเทพทีนี้คนที่อยู่คอนโดโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะไม่ค่อยมีพื้นที่ไม่ค่อยมีแอเรียเยอะนะครับสมมุติว่าคุณมี โต๊ะหรือตู้อะไรก็ตามที่คุณจะมาตั้งพระนะครับหลักการเดียวกันเหมือนกันเลยคือหนึ่งโต๊ะห้ามโยกห้ามเป็นที่เปิดแล้วก็พระสั่นอย่างนี้ไม่เอานะครับนั่นหมายถึงชีวิตคุณทำอะไรก็จะไม่มั่นคงแล้วก็ไม่ดีด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับตรงกลางคือพระพุทธเสมอนะครับแยกซ้ายขวานะครับก็คือถ้าด้านซ้ายก็เป็นเทพด้านขวาก็เป็น พระมหากษัตริย์นะครับวางอยู่ด้วยกันนะครับผมอันนี้สามารถทำได้นะครับแล้วตั้งตำแหน่งก็คือหันออกไปหน้าประตูห้องนะครับทิศเหนือหรือทิศใต้ก็ได้มีข้อหนึ่งที่ควรระวังนะครับสำหรับใครที่อยู่ตามคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่มีพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับห้ามหน้าพระหันเข้าเตียงนอนนะครับผมห้ามนำรูปภาพพระติดไว้อยู่บริเวณเตียงนอน ห้ามนะครับผมเอาพระที่เป็นพระพุทธรูปแบบนี้หรือรูปภาพพระเนี่ยไปอยู่บริเวณเตียงนอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่เราเวลาที่เราปิกาจูปั๊มปั๊มอะไรอยู่กับแฟนเนี่ยนะครับผมมันคือเป็นการไม่ให้เกียรตินั่นเองนะครับเหมือนเรากระทำต่อหน้าพระอันนี้ไม่ควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจัดบริเวณหน้าพระหันออกไปด้านนอกหรือบริเวณที่ไม่เกี่ยวกับพระนั้นไม่ไม่หันหน้าพระเข้ามาที่เตียงเพราะตามความเชื่อว่าคู่รักคู่ใดนะครับที่เอารูปภาพพระเอาพระเนี่ยไปตั้งอยู่บนหัวนอนนะครับผมคู่นั้นจะแตกแยกครับผมความรักจะอยู่ไม่ยั่งยืนนะครับเพราะว่าเราได้กระทำการไม่เหมาะสมต่อหน้าพระนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญนะครับบางความเชื่อเขาบอกว่า อย่าติดหิ้งพระนะครับอยู่ติดห้องน้ำเพราะพระเป็นไฟน้ำจะดับไฟอันนี้พี่ริวมองว่าไม่ ไม่น่าจะสำคัญเท่าไหร่นะครับผมเพียงแต่ตั้งให้ถูกต้องดีกว่าคือหันไปหน้าประตูห้องนะครับเพื่อรับตำแหน่งที่เอ่อเอาโชคลาภวาสนาเข้ามานั่นเองนะครับขออย่างเดียวคืออย่าหันเข้าที่นอนครับ หิ้งพระสำหรับร้านค้านะครับผมสำคัญมากๆเลยนะฮะใครที่ทำมาค้าขายนะครับหิ้งพระจะต้องหันออกไปหน้าประตูอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นการรับโชคลาภวาสนานั่นเองนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราตั้งนะครับพระพุทธจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางเสมอครับผมซ้ายขวานะครับซ้ายก็คือหิ้งเทพขวาก็คือหิ้งพระมหากษัตริย์นะครับให้เราแยกแบบนี้ให้เหมาะสมบนหิ้งพระสำหรับการทำมาค้าขายนะครับห้ามสกปรกห้ามรกนะครับสัญลักษณ์หรือสิ่งสำคัญที่อยู่บนหิ้งพระควรเป็นเครื่องหมายที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองหรือสิ่งที่เราทำธุรกิจหรือยันต่างๆก็ได้นะครับผมยกเว้นนะฮะอย่าเอารูปเจ้าของร้านนะครับไปอยู่สูงหรือเทียมพระนะครับไม่นั้นร้านนั้นต่อให้ขายดีแค่ไหนก็จะโดนโกงนะครับเก็บเงินไม่อยู่เพราะฉะนั้นถ้ารูปเราจะอยู่ยังไงก็ให้อยู่ต่ำกว่าพระนั่นเองนะครับอยู่ใต้ฐานไม่เป็นไรแต่ไม่ควรอยู่สูงเสมอพระนะครับผมหน้าพระจะต้องสะอาดไฟนะครับจะต้องเปิดไว้ตลอดเวลาเพื่อให้บารมีท่านเนี่ยคุ้มครองให้ร้านค้าเราทำอะไรก็เจริญให้คนผ่านไปผ่านมาได้เห็นร้านเราสว่างสดใสนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าให้หน้าพระนะครับดูเป็นพวก คนเล่นของมากเกินไปนะครับจะต้องสะอาดเรียบร้อยเพราะเวลาคนที่เข้ามาในร้านเวลาเขามองดูเขาคงแปลกๆว่าเอ๊ะเราประสบความสำเร็จเพราะว่าเราทำมาค้าขายหรือจริงๆเราเป็นคนเล่นของกันแน่นะครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ควรระมัดระวังด้วยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระนะครับเมื่อเรานำเข้ามาไหว้แล้วเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีนะครับต้องหมั่นทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำไหว้พระบ่อยๆนะครับหมายถึงการสนับสนุนให้ดวงของเราหรือที่อยู่เรานั้นดีขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีความเชื่อ นะครับไม่ได้มีความศรัทธาก็อย่านำเข้ามาเลยครับก็ใช้ชีวิตอย่างปกติดีกว่าก็ไม่ต้องตั้งไม่ต้องไหว้นะครับแต่เมื่อนำมาแล้วก็ควรทำให้ดีด้วยทำให้ถูกต้องผลดีก็จะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะครับผมหวังว่า อี พี นี้คงจะเป็นประโยชน์กับสำหรับกับทุกคนนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์บอกต่อส่งต่อนะครับให้หลายๆคนได้รู้เรื่องของการจัดหิ้งพระยังไงให้ดีให้เฮงให้รวยนั่นเองนะครับผมเอาละครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้พี่ริวด้วยส่งต่อบอกต่อกันด้วยนะครับพี่ริวจะได้มีกำลังใจทำรายการดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามต่อไปนั่นเองนะครับส่วนใน อี พี ต่อไปนั้นจะเป็นอะไรคอยติดตามชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
การนำพระมาบูชาในบ้านนั้นเราควรใส่ใจ พระเปรียบเสมือนพ่อแม่ที่คอยดูแลคุ้มครองภัย ทำดีก็ได้ดี ทำไม่ดีบ้านนั้นจะร้อนรน